กราบสวัสดีครับมื้อนี้ มาตากบักพริกเริ่มฤดูกาลของการขายของละอันนี้ตากบักพริกไปทา อื่นมื้อแลงก็สิเอาเป็นของขึ้นครับอันนี้บักพริกที่ซื้อมาจากศรีสะเกษ แต่เสียอย่างเดียวบ่ได้ไอเอามาราคาจักบาทอ่าจักบาทเนาะ อันนี้เอามาสองสอบก่อนกลับมาจาก ตัดอ้อยมื้อนี้ก็มื้อที่สามมื้อที่สี่เปิ้ลเบิ่งกันครับว่ามันสิขายดีบ่อยู่แถวบ้านสองสอบก่อน ไปตากบักพริกกันเลยครับบ้านที่นี่ ที่ตากเรียบร้อยแล้วครับสองสอบเหมือนกันก็สิเร็วแหน่หน่อยเพราะมันเป็นภาพเร็วเนาะนะตากเรียบร้อยครับรับรองว่ากรอบมันเผ็ดทุกเม็ดครับกรอบทุกหน่วยครับเพราะว่าผมตากไว้ไว้เป็นเวลาที่โดนเติบอยู่เด้อประมาณอยู่เที่ยงหรือบ่ายโมง ผมถึงจะเก็บกู้ให้มันกรอบที่สุดอะแบบว่าเพิ่นเอาเอาไปปุ๊บก็คือ ให้เอาลงโคกก็คือแหลกเลยบ่เกินจริงครับขายอยู่ประมาณแถวบ้านนะครับแถวจังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดข้างเคียงหยังจั่งซี้ผมสิบ่ไปไกลนะครับเพราะว่ามีลูกน้อยลูกหยังมันต้องได้กลับมาพริกน่ะมันก็สิเป็นบักพริกพันธุ์อินเดียครับ เป็นพริกพันธุ์อินเดียก็สิเผ็ดเพราะผมก็เคยกินมาแล้ว ลองกินเบิ่งแล้วมัน สุดยอดอีหลีเผ็ด ก็สิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับหอม สิบเอ็ดสอบแล้วก็กระเทียมอีก สิบเอ็ดสอบคือกันครับบักพริกอีกสองสอบก็สิขึ้นเรียบร้อยเพราะมันมืดจักหน่อยครับก็สิเซ็ตมีดเซ็ตอิหยังเซ็ตไหลก็สิบ่ครบดอกครับในผักอันนี้เอาขึ้นอยู่แต่ว่าก็ต้องได้ ตัดก่อนเพราะว่ามันมันมืดแล้วตอนนี้มันมืดแล้ว ก็สิได้ได้แค่ส่ำนี้ครับความชัดความหยังก็สิได้แค่ส่ำนี้ครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมจนฮอดตอนนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มื้ออื่นก็สิออกคือเก่าครับการขายของสิเป็นจั่งใดก็ขอให้ติดตามกันต่อไปสนับสนุนกันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ